หก สิ่งที่ครูบรรจุใหม่ไปโรงเรียนวันแรกเนี่ยจะต้องได้ทำตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบนะครับ จะได้ไปโรงเรียนอย่างมั่นใจ แล้วก็จะได้รู้ว่าไปโรงเรียนวันแรกนั้นจะต้องทำอะไรบ้าง สวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ครูแบงค์นะครับในช่องวิถีครูบ้านๆนะครับ ทุกคนครับ วันนี้เราก็เดินทางมาถึงนะครับ ตอนที่นะครับคุณครูทุกท่านเนี่ยจะต้องไปโรงเรียนในวันแรกแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขอต้อนรับนะครับ ขอต้อนรับนะครับ คุณครูคนใหม่นะครับ สู่วงการของข้าราชการครูนะครับ ก็ขอให้เป็นครูที่ดีนะครับ ทุกคนครับ อย่าลืมอุดมการณ์ในวันแรกที่เราเข้ามากันแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาพูดถึงนะครับ สิ่งที่เราจะต้องพบเจอนะครับ ทุกคน สิ่งที่เราจะต้องพบเจอในวันแรกที่เราไปโรงเรียนเนี่ย เราจะต้องพบเจออะไรบ้างนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะเคยไปดูที่โรงเรียนมาแล้วว่าโรงเรียนที่เราจะ ไปสอนหรือว่าโรงเรียนที่เราเลือกเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมครับอ่าโอเค แต่แน่นอนนะครับ ทุกคนจะต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกันอย่างแน่นอน วันนี้ผมมาแชร์ประสบการณ์นะครับ ทุกคนครับโอเค ตั้งใจดูคลิปนี้ให้จบกันแล้วกันนะครับอ่าอันแรกนะครับข้อที่หนึ่งนะครับสิ่งที่เราต้องพบเจอนะครับในวันแรกที่เราไปโรงเรียนก็คือหนึ่งการลงชื่อนะครับ ทุกคนลงชื่อหรือว่าลงเวลานั่นแหละนะครับทีนี้นะครับทำไมถึงต้องเอามาบอกทุกคนนะครับ เพราะว่าการที่เราไปโรงเรียนใหม่ๆเนี่ยนะครับ บางคนถามว่าควรที่จะไปกี่โมงนะครับ ก็มีคนถามเข้ามานะครับ ผมขอแนะนำเลยแล้วกันนะครับ ประสบการณ์ตรงเลย ผมมาโรงเรียนวันแรกนะครับ ในวันที่บรรจุเนี่ย ผมมาตั้งแต่ก่อนเจ็ดโมงนะครับ ทุกคนผมมาโรงเรียนวันแรกนะครับ ทีนี้มาทำไมก่อนเจ็ดโมงนะครับ แน่นอนนะครับ เราเป็นครูใหม่นะครับ เราก็ต้องมาก่อนนะครับ มาก่อนคุณครูนะครับ มาก่อนผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ แล้วนะครับเราต้องไปหาที่ลงเวลานะครับ บางที่เป็นการเซ็นลงเวลาปกตินะครับ บางที่เป็นเขาเรียกว่า สแกนลายนิ้วมือนะครับ ดังนั้นแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนะครับในการมาโรงเรียนนะครับ ก็คือการลงเวลานะครับ ทุกคนนี่ทุกคนจะต้องพบเจอทำไมต้องมาบอกการลงเวลา เพราะว่าบางคนไม่ได้เตรียมตัวมาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเออที่ลงเวลาอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสรู้จักคุณครูก็ถามคุณครูเขาซะนะครับ ว่าที่ลงเวลาอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคนะครับ ผ่านนะครับข้อที่หนึ่งนะครับอ่ะต่อมาข้อที่สองนะครับ การเข้าแถวหน้าเสาธงครับทุกคน อ่าทุกคนจะต้องไปเข้าแถวนะครับ มาบรรจุเป็นครูวันแรกเนี่ยแน่นอนนะครับ เราต้องอินกับการเข้าแถวมากๆนะครับ เพราะว่าอ่าแน่นอนแหละคุณครูเนี่ยต้องเข้าแถวกับเด็กๆนะครับ กับนักเรียนของเรานะครับ แล้วสิ่งที่เราจะได้ทำในการเข้าแถวก็คือ เราจะได้แนะนำตัวครับทุกคน อ่าแล้วสิ่งที่สำคัญเด็กจะจับจ้องมาที่เรานะครับ ทุกคนว่า ใคร ใครเนี่ยไม่เคยเห็นหน้า เออนะครับ และทีนี้สายตาทุกคนสายตาเป็นร้อยมองมาที่เราคนเดียวเนี่ยนะครับทุกคนก็จะต้องเก็บอาการให้อยู่นะครับทุกคนอย่าเขินอายนะครับยืนแบบ smart นะครับแบบ มีหลักมีฐานอ่าโอเคตอนนั้นก็ปล่อยให้เด็กสงสัยไปก่อนว่าเอ้ยเราคือใครนะครับมาจากไหนนะครับเราก็อย่าเพิ่งบอกก็ได้ครับทุกคนครับเพื่อเวลาที่เราจะไปแนะนำตัวเนี่ยเด็กๆจะได้ตั้งใจฟังนะครับแน่นอนนะครับก็ขอแชร์ประสบการณ์เช่นเคยนะครับวันแรกที่มาโรงเรียนเนี่ยนะครับ พอเดินไปเข้าแถวปุ๊บเนี่ยนะครับอุ้ยเด็กมองมาเยอะเลยทีนี้ ไม่รู้ว่าจะยืนอยู่จุดไหนแล้วโอ้โห ต้องเก็บอาการนะครับอันนี้ประสบการณ์ตรงเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นแบบ เราเปลี่ยนบทบาทนะครับทุกคนจากเคยเป็นนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมครับเรามาเป็นครูทีเนี้ยวันแรกของการเป็นครูอะนะครับตื่นเต้นมากๆนะครับทุกคนและทีนี้เราก็จะได้แนะนำตัวแนะนำตัวอะไรบ้างนะครับก็แนะนำชื่อนะครับแนะนำที่อยู่อ่านะครับแนะนำสถานที่จบมาสอนอะไรนะครับแล้วก็พูดความรู้สึกนิดนึงนะครับทุกคนครับที่เราเลือกที่จะมาที่โรงเรียนนี้เพราะอะไรนะครับแล้วก็ ขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการคณะคุณครูนะครับในการต้อนรับอะไรก็ว่าไปนะครับไม่แน่นะครับอาจจะมีผู้อำนวยการหรือว่าคุณครูนะครับมามอบดอกไม้นะครับหรือว่ามอบ สิ่งของนะครับเป็นการต้อนรับเราในวันนั้นด้วยนะครับดังนั้นแล้วก็ ขอให้เตรียมตัวไปแล้วก็แต่งตัวให้สุภาพที่สุดนะครับในวันแรกที่เราไปก็แล้วกันนะครับอ่ะข้อที่สองนะครับถือว่าผ่านนะครับทุกคนครับอ่ะหลังจากที่เข้าแถวเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ <laughs> ขอไปครับทุกคนครับ สิ่งที่สามที่เราจะต้องเจอนะครับสิ่งที่สามเราจะต้องเจออะไรนะครับสิ่งที่สามก็คือเราจะต้องไปหาโต๊ะทำงานนะครับหรือว่าห้องทำงานของเรานั่นแหละนะครับอ่าบางทีอ่าโรงเรียนเขาก็อาจจะเตรียมไว้ให้เรานะครับแน่นอนนะครับเราก็จะต้องไปอยู่ในห้องนั้นนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะอยู่ฝ่ายไหนเราจะอยู่งานไหนนะครับทางผู้อำนวยการนะครับทางหัวหน้าฝ่ายต่างๆก็จะเตรียมไว้ให้เรานะครับทำไมต้องมาพูดตรงนี้นะครับก็คือว่าในส่วนของการหาโต๊ะทำงานหรือว่าห้องทำงานเนี่ย มันก็เกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราเข้าแถวเสร็จเราก็ต้องเข้ามาที่ห้องทำงานของเรานะครับแล้วนะครับห้องทำงานของเราเนี่ยแรกๆมันเนี่ยก็จะไม่มีอะไรหรอกครับทุกคนครับมีโต๊ะสะอาดสะอาดนะครับไม่มีอะไร นะครับเราก็จะนั่งแบบเหงาๆนะครับทุกคนครับก็ ขอแนะนำนะครับให้ทุกคนนะครับเปิดประเด็นนะครับสอบถามเรื่องราวต่างๆนะครับกับคุณครูที่อยู่ในห้องนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโรงเรียนนี้นะครับเด็กๆน่ารักไหมนะครับมีเด็กดื้อเด็กซนไหมนะครับก็ ก็คุยไปตามปกติครับทุกคนครับทุกคนอย่าไปนั่ง อย่าไปนั่งแบบว่าไม่สนโลกนะครับทุกคนนั่งเก็บกดอยู่คนเดียวเนี่ยไม่เอานะครับทุกคนครับเราไปเป็นครูใหม่เราต้องเข้าหาผู้ใหญ่เราต้องเข้าหาคนอื่นๆนะครับทุกคนครับอย่าให้คนอื่นๆมาเข้าหาเรานะครับโอเคนะครับก็ข้อนี้นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับสำหรับข้อที่ สามนะครับต่อไป ข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ก็คือการสอน ไปวันแรกเราอาจจะไม่มีหรอกนะครับเราอาจจะไม่มีตารางสอนเราอาจจะไม่รู้หรอกนะครับว่าเราจะต้องสอนห้องไหนบ้างวันแรกนี่เราอาจจะทำตัวไม่ถูกกันนะครับทุกคนก็เลยมาบอกไว้ว่าเออถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรทำเนี่ยวันแรกๆเนี่ยเราก็ หาแผนการสอนหาอะไรไว้แบบนี้นะครับก็ลองปรึกษานะครับหัวหน้ากลุ่มสาระนะครับหัวหน้าหมวดหัวหน้าอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ถามว่าเราจะต้องเตรียมอะไรไหมนะครับอาจจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับแบบนี้นะครับก็บางทีนะครับเรารู้อยู่แล้วเราก็ถามถามถามเพื่ออะไรถามเพื่อนะครับเราจะได้รู้ความชัดเจนนะครับถามเพื่อให้ผู้ใหญ่แนะนำนะครับสิ่งอื่นๆนะครับโอเคนะครับตรงนี้นะครับในการสอนและนอกเหนือจากนั้นนะครับอาจจะได้ไปสอนนะครับในส่วนของวันแรกเลยนะครับบางทีนะครับคุณครูอาจจะให้เราไปสอนเลยก็ได้นะครับทุกคนครับไปสอนแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรมากมายหรอกนะครับทุกคนครับไปวันแรกเด็กๆก็จะตั้งใจฟังอยู่แล้วเพราะว่าเราใหม่ไงครับทุกคนครับแต่นานไปแค่นั้นแหละนะครับ <laughs> ไม่อยากจะพูดนะครับมาแรกๆเงียบเงียบมากนะครับอ่าพอนานไปแค่นั้นแหละนะครับ อ่าเดี๋ยวทุกคนก็จะต้องอ่าต้องเจอต้องเจอต้องได้เจออยู่แล้วนะครับโอเคนะครับก็ไปสอนตามปกติของเรานั่นแหละนะครับทุกคนครับอ่าผ่านมาแล้วสี่ข้อถือว่าผ่านนะครับต่อไป ข้อที่ห้า กินข้าว การกินข้าว นะครับตรงนี้สำคัญไหม ไปวันแรกทุกคนครับผมภาวนาไว้เลยนะครับว่าผมไปโรงเรียนวันแรกเนี่ยเล่าประสบการณ์เลยก่อนออกจากบ้านนี่ผมบอกกับตัวเองไว้เลยว่า จะยังไงก็แล้วแต่นะครับขอให้มีคนเรียกผมไปกินข้าวด้วยเถิดนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรครับมันเป็นสิ่งที่แน่นอนแหละนะครับบางโรงเรียนเขาก็อาจจะเรียกกันไปกินข้าวนะครับแบบนี้เราก็อยากจะให้มีคนมาเรียกเราเพราะว่าเราเป็นน้องใหม่ใช่ไหมครับทุกคนครับทีนี้เรา มันก็จะย้อนกลับไปในช่วงแรกๆนะครับที่เราคุยกับคุณครูคนโน้นคนนี้คนนั้นสอบถามโน่นนี่นั่นนะครับเราก็อาจจะเกิดความเคยชินแล้วนะครับตรงนี้แหละนะครับมันก็จะโยงมาถึงตรงตอนกินข้าวนี่แหละนะครับคณะคุณครูก็จะ ชวนเราไปกินข้าวด้วยนะครับโอ้ยโอเคถ้ามีคนชวนกินข้าวเนี่ยรู้สึกโล่งแล้ววันนั้นครึ่งวันนะครับทุกคน <laughs> ครึ่งวันนะครับโอเคนะครับตรงนี้นะครับการกินข้าวนี่ก็เหมือนกันนะครับทุกคนต้องรู้จักเวลานะครับต้องรู้จักว่า จะไปกินที่ไหนนะครับครูส่วนใหญ่เขาอยู่กินกันยังไงนะครับทุกคนครับแล้วก็นักเรียนเขาอยู่กินกันยังไงนะครับก็ใช้การสอบถามนะครับคุณครูนะครับที่อยู่ในห้องกับเรานะครับหรือว่าเราพบเจอเด็กๆแล้วก็ลองสอบถามดูนะครับได้นะครับอ่าโอเคนะครับอันสุดท้ายก็สุดท้ายข้อที่ หกนะครับน่าจะเป็นข้อที่หกข้อสุดท้ายนะครับ การกลับบ้านนะครับทุกคนครับ กลับบ้านอย่าลืมเราก็ต้องลงเวลากลับบ้านด้วยนะครับทุกคน ลงเวลากลับบ้านด้วยห้ามลืมเด็ดขาดแล้วกลับบ้านตอนไหนนะครับแนะนำไปวันแรกไปเช้านะครับกลับก็ต้องกลับให้ อ่าเขาเรียกว่าดูคนอื่นๆนะครับ ให้คนอื่นเขากลับก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปวันแรกไม่ใช่ว่าอุ้ยถึงเวลาแล้ว วิ่งกลับก่อนเพื่อนเลย ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ เราต้องกลับหลังคนอื่นนะครับ ก็หรือว่ากลับพร้อมกันนั่นแหละนะครับ แต่อย่ากลับก่อนคนอื่นก็แล้วกันนะครับ ทุกคนครับ และนี่ก็คือนะครับ หกสิ่งหกข้อที่เราจะต้องเจอนะครับอ่ะสรุปเลยแล้วกันนะครับ อันแรกก็คือหนึ่งลงเวลานะครับมามาลงให้ อ่าตรงตามเวลาแล้วก็ รู้จักสถานที่ลงเวลานะครับสองการเข้าแถวแนะนำตัวนะครับโอเคสามห้องทำงานหรือว่าโต๊ะทำงานนะครับอ่าสี่การสอนนะครับห้าการกินข้าวเที่ยงนะครับ แล้วก็หกนะครับการกลับบ้านนะครับโอเค สิ่งที่เราจะต้องเจอแน่ๆนะครับ ทำไมต้องมาบอกตรงนี้นะครับ มีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากเหมือนกันพอสมควรนะครับสำหรับการไปโรงเรียนวันแรกนะครับสำหรับผมมาโรงเรียนวันแรกเนี่ยตื่นเต้นไหมมากครับทุกคน ตื่นเต้นมากนะครับ แน่นอนนะครับ นอกเหนือจากนี้อาจจะมีผู้อำนวยการเรียกพบนะครับอาอาจจะมีผู้อำนวยการเรียกพบแล้วก็สอบถามนะครับ เรื่องราวต่างๆของเรานะครับ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ชอบอะไรทำอะไรเป็นบ้างนะครับ แล้วก็บอกไปให้หมดแล้วกันนะครับ ผู้อำนวยการหรือว่าหัวหน้าฝ่ายหัวหน้างานของเราเนี่ยก็จะได้นะครับ มอบงานให้กับเราครับทุกคนครับ เราก็จะได้มีบทบาทหน้าที่นะครับ ผมเชื่อว่านะครับ พอระยะเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จะเริ่มเข้าร่องเข้ารอยนะครับ แล้วทุกคนก็จะรู้ว่าบทบาทหน้าที่ของเรานะในโรงเรียนนะครับ เราทำอะไรบ้างนะครับ ทุกคนครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์นะครับจากคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับสำหรับการไปโรงเรียนวันแรกนะครับ ทุกคนครับอ่ะโอเคนะครับ วันนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วถ้ามีประโยชน์นะครับ กดแชร์ให้จะดีมากๆเลยแล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นการสนับสนุนนะครับ แล้วก็ให้กำลังใจผมในอีกช่องทางหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ